เสียงธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรา จะนกกระปิดปิดปิด เดี๋ยวแบ่ง กล้วยให้เขา แบ่งกล้วยให้เขา นี่แบ่งกล้วย นี่ตัวเขา นี่คือตัวเขานะครับ เห็นตัวเขาไหมครับ ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับ นกขมิ้นเหลืองอ่อน นอนไหนก็นอนได้ ขมิ้นเหลืองอ่อน นอนไหนก็นอนได้ ขออย่านอนใกล้คนหลายใจ เจ้าขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับ เห็นไหมครับอ่า เขามาทำรังตรงนี้นะครับ รังของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ รังเล็กๆจะแบ่งกล้วยให้เขาก่อน แบ่งกล้วยให้เขาก่อนนะครับ แบ่งกล้วยก่อนนะ ห้อยไปตรงนี้ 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 เดี๋ยวเขามากิน กินตรงนี้ได้ กินตรงนี้นะลูก ห้อยตรงนี้ กินตรงนี้ได้ เอากินตรงนี้นะลูก